สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมเบาๆนะคะ ในห้องนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของในห้องลูกชายนะคะ มีอะไรบ้างไม่รู้นะคะ เยอะมากเป็นของ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ที่สะสมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆ เดี๋ยวเราจะลื้อออกมาให้หมดเลยนะคะ มากองที่พื้นข้างนอกนี้ มาคัดแยก อะไรจะทิ้งอะไรจะเก็บ หลอดไฟมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ยงงง ลังเปล่าไม่มีอะไรเลยนะคะในนี้ เอกล่องรองเท้านะคะ อันนี้อันนี้ทิ้ง สายไฟไอสายสายต่ออินเทอร์เน็ตสายต่ออินเทอร์เน็ต เอาไว้ในถุงเดียวกันก็แล้วกัน โอ้โห นี่อีกค่ะ อะไรก็ไม่รู้ สายไฟสายโทรศัพท์สายชาร์จแบต สารพัด นี่ก็สายอะไรก็ไม่รู้ สายต่อทั้งหลายแหละ เอาไปอยู่ในถุงเดียวกับถุงอิคิยา อันนี้ก็ถุงอิคิยาแล้วก็มีสายอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้ก็กล่องมีหลอดไฟ นะคะ เอามาอันนี้ก็กล่องเปล่าเนี่ย กล่องหลอดไฟ เนี่ยคุณพ่อทิกอะชอบสะสมกล่องเปล่า เดี๋ยวกล่องนี้เราจะเปลี่ยนกล่องนะคะ ของเนี่ย มันหนักเกินกล่องมันแตกเราอาจจะเปลี่ยนกล่อง ไปเปลี่ยนลังนะคะไม่แน่ใจว่าจะเอาลังไหนมาแทนเดี๋ยวดูก่อน เราจะดูซิถุงนี้เป็นอะไรนะคะ อ๋อ กระดาษห่อของขวัญริบบิ้นอะไรพวกนี้นะคะเนี่ย เอาออกไปค่ะ คัดแยก อันนี้ก็ถุงเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าเก่าเท้าอันนี้กางเกงใน เกงในลูกชาย ซื้อมาเหมือนกับ เขายังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำนะเนี่ย มันอยู่ในนี้ได้ไงนะคะ รองเท้าคนละข้าง อันนี้หมอน ข้างบนก็เป็นเป็นลังๆนะคะ ข้างบนเราก็จะไม่ไปแตะเนาะ ทั้งสองฟากเลยนะคะ มุมนี้ก็เอาไว้สำหรับแขวนนะคะ แขวนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราไปหาลังก่อนนะ หาลังมาแทนลังนี้นะคะ ได้แล้วนะคะกล่อง ไปขโมยลังคุณพอทิกมา ของก็ของคุณพอทิกนี่แหละในนี้ พอทิกเป็นคนไม่ยอมทิ้งของ ของพวกนี้อยู่ในนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะ เขาไม่เคยเอาใช้เลย ไม่เคยเอาออกมาใช้เลย แต่ไม่ยอมทิ้ง ไม่รู้จะเก็บไปทำไม จะเก็บไปทำไมเนี่ยฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ของเก่าไหม อะไรก็ไม่รู้ แป้นพิมพ์ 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 ลงเนี่ยลงเนี่ย มันจะไม่ลงหรอกอันเนี้ย ลังใหม่ละ ได้แล้วหนึ่งลัง รุ่นนี้ไม่แตกแน่นอน โอ้ย ลังที่สอง แป้นพิมพ์ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นสายต่อ อันนี้ใช้ได้อยู่ อันนี้เอาออกมานะคะ อันนี้ได้ใช้บ่อยอยู่ เวลาจะชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ ใช้ได้อยู่ค่ะ ส่วนที่ไม่ใช้บ่อยก็นี่ค่ะ ให้มันยุ่งเหยิงอยู่ในนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ ก็ให้มันยุ่งเหยิงอยู่ในนี้แหละ นี่นะคะ พอเวลาเขาจะใช้เขาก็มาแล้วก็มาหา ก็เจอเลย อันนี้ก็วางบนสุดกันแล้วกันเนาะ มันจะได้มองเห็น นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งถุง อีกหนึ่งถุงค่ะ อีกหนึ่งถุง หลอดไฟนะคะ หลอดไฟ ใส่ในนี้นะ หลอดไฟ สามอัน แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ใส่ในนี้ตลอดไฟนะคะ แล้วอันนี้ล่ะ มีแม้กระทั่ง เสื่อตะปูนะคะ เสื่อตะปูนี่เราจะเอาไว้ตรงไหนดีเนาะ เอาหลอดไฟมันเข้าไหม กระดาษห่อของขวัญริบบิ้น ทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นการ์ดนะคะ การ์ด การ์ดบางรุ่นก็มีซองด้วยนะ เราก็จะ อันนี้ก็เป็นถุงใส่ของขวัญนะคะ การ์ดกับถุงใส่ของขวัญเอาไว้ในถุงเล็กนะคะ คัดแยกเนาะ อันนี้ก็เป็นสำหรับเขียนนะคะ เขียนอวยพร เป็นสติกเกอร์นะคะ ก็เก็บไว้ได้อยู่ เข้าในนี้เลย การ์ดเข้าไปในนี้เลย การ์ดสติกเกอร์ อันนี้หมดแล้วทิ้ง อันนี้สติกเกอร์เก่ามากละทิ้ง นี่เป็นริบบิ้น ริบบิ้นยังใหม่อยู่นะ ใช้ได้อยู่ค่ะ เก็บ อันนี้ เสียแล้วไม่เอา เก่าเกินนะคะ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไม่เอา เก็บตามที่ยังดีๆนะคะ นี่ อันนี้ยังดีอยู่นะ แบบนี้ โอเค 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 ยังดีอยู่ โอเค ริบบิ้น ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็ยังโอเคอยู่ จัดปีละครั้งนะคะ มันถึงได้ยุ่งเหยิงแบบนี้ อันนี้ เก่าเกินไม่เอา นี่ค่ะ ริบบิ้น ริบบิ้นกับกระดาษห่อของขวัญอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นการ์ดกับสติกเกอร์ แล้วเราก็เอาป้ายอันเดิมใส่เข้าไปนะคะ กระดาษห่อของขวัญ ที่ซองก็เขียนอยู่นะคะ present พับกระดาษห่อของขวัญ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาโชว์ผลงานนะ นี่ก็เป็นห้องเก็บของนะคะ สไตล์สวีเดน ก็มักจะมีห้องเก็บของซอกเล็กซอกน้อยเหมือนที่เห็นนะคะ มีชั้นวางของข้างบนแล้วก็ ตรงนี้ก็มีราวแขวนผ้านะคะ ที่แขวนเสื้อผ้ากันหนาวอยู่ ค่อนข้าง standard นะ มาตรฐานเลยแหละ ทุกบ้านต้องมีนะคะ ห้องเก็บของเนี่ย ข้างล่างก็มีเอ่อที่เมื่อกี้นะคะ ที่จัดไป รองเท้าแล้วก็เสื้อผ้า ไม่มากนะคะ มุมมุมมุมขวามือเนี่ย เพราะว่าส่วนมากจะอยู่ข้างบนนะ ห้องใต้หลังคา ประเภทสายไฟเนี่ยจะเยอะหน่อย สายไฟแล้วก็เครื่องคอมแป้นพิมพ์อะไรพวกนี้เยอะ เยอะนะคะ เยอะก็จัดได้สามลังเลยแหละ สามลังสีฟ้านะคะ แล้วก็ในถุงอีก แล้วก็ข้างบนฝั่งซ้ายก็มีชั้นเก็บของข้างบนนะคะ ข้างบนเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้แตะ เพราะเป็นของที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นไป เป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะ แต่โอ้โหยุ่งเหยิงมาก ตอนนี้เขายังชั่วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เดินเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้มีพื้นที่ยืนตรงนั้นนะ เมื่อกี้ก่อนทำไม่มีพื้นที่ยืนเลย ล้นด้วยซ้ำนะคะ ส่วนบริเวณนี้เป็นห้องลูกชายนะคะ เดี๋ยวเขาทำเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะคะ เก็บ เก็บของพวกนี้นะคะ ที่เรี่ยราดอยู่ที่พื้นเนี่ย ที่เราคัดออกมาสำหรับไปทิ้งนะคะ เนี่ย ลังเปล่า ถุงเปล่า กระดาษเปล่า กระดาษ เศษกระดาษอะไรพวกเนี้ย